ทำเลวขนาดนี้ ยังไงผออก็ต้องไล่ออกนะคะ
ปลาปลาปลาครับครับครูผมไม่ได้ทำครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ขี้เมาและยังลวนลามเด็กอีก หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ยังจะแก้ตัวอีกเหรอ
ดาวเรือง หนูมีอะไรจะพูดไหมลูก
คือว่า เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ค่ะผอ
ลุงพลเปิดประตู ลุงพล
ครับครับครับสอสักครู่นะครับ ครูจะเปิดเปิดประตู
หืมเหม็นกลิ่นเหล้าเมื่อคืนเมามาอีกแล้วใช่ไหมลุง
นนิดหน่อยครับครูครับ
หืมเรื่องถัดไปที่เราจะเรียนคือหลักภาษาไทยให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าถัดไปเลยค่ะ
ลุงคะลุงคะช่วยเปิดประตูให้หนูหน่อยค่ะ พวกเขาคนแรกห้องค่ะ
มาสายอีกแล้วนะเธอยายดาวเรืองครูระเบื่อจริง ๆ กับเธอ เรียนก็ขาดบ่อย ทีหลังหาตื่นให้มันเช้าๆหน่อย ไป ไปนั่ง
ความ มาอายะของ
อยู่มหนึ่งแล้วยังอ่านหนังสือไม่ออก โตขึ้นจะทำอะไรกินเนี่ย
อ้าวหนูคนเมื่อเช้านี้ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่คนเดียว
หนูไม่อยากมาโรงเรียนแล้วค่ะลุง
ทำไมล่ะ
เพื่อนๆชอบล้อหนู เพราะว่าหนูอ่านหนังสือไม่ออก
อ้าวทำไมหนูอ่านหนังสือไม่ออกอ่ะ
เพราะหนูต้องคอยดูแลป้า ที่ป่วยติดเตียงทำให้หนูต้องขาดเรียนบ่อยทำให้หนูเรียนไม่ทันเพื่อนค่ะ
เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวลุงช่วยสอนเอง
ลุงจะช่วยหนูยังไงคะ ลุงไม่ใช่ครูสักหน่อย
เอานะลุงมีวิธีแล้วกัน ทุกวันหลังเลิกเรียนหนูมารอลุงนะ
ค่ะ ลุง หนูมาแล้วค่ะ ลุง ลุง ลุงอยู่ไหนเนี่ย
ลุงอยู่นี่
นี่ลุงแต่งชื่ออะไรของลุงเนี่ย
ก็ชุดซุปเปอร์ฮีโร่ไง ฮีโร่คนนี้แหละ ที่จะมาช่วยสอนให้หนูอ่านหนังสือได้
โถลุง
กอากา
กอากา
มออามา
มออามา ดออูดู ผออีผี
ถูกต้องนะครับ
สออีสี
โอเค
ตา ตามา ตามารถไฟ ป้าคะ ตอนนี้หนูเริ่มอ่านหนังสือออกแล้วนะคะ ลุงพลที่โรงเรียนช่วยสอนค่ะ
ลุงพลที่เป็นภารโรงใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แกเป็นเพื่อนป้าเอง ฝากขอบคุณแกด้วยนะ
ความหมายของคำผสม เมื่อเรานำคำมาผสมกันจะเกิดความหมายได้หลายลักษณะ ลุงคะหนูใกล้จะสอบกลางภาคแล้ว หนูขอบคุณลุงมากนะคะ ที่ช่วยสอนหนังสือหนู
ไม่ต้องขอบคุณลุงหรอก เพราะหนูมีความตั้งใจ และพยายามต่างหาก ลุงขอเป็นกำลังใจในการสอบครั้งนี้นะ
ขอบคุณมากนะคะลุง เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะผอ
ครูคะ
ไม่มีคุณครูอยู่แล้วนะครับ
หนูดาวเรืองเองค่ะ จำหนูได้ไหมคะ และลุงนั่นแหละค่ะ คือครูของหนู
ขอบคุณมากนะคะครู ความดีที่ครูทำถึงแม้คนอื่นจะมองไม่เห็น แต่มันคือความดีที่ช่วยให้หนูประสบความสำเร็จ หนูเชื่อแล้วค่ะว่า ความดีทำได้ทันที ไม่ต้องรอให้ใครเห็น